เขาก็ผีเป่าก็เอาบ่
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาในห้องเรียนภาษาไทย by คุณครูอ้อย เจอกันอีกครั้งนะคะ อี พี ที่หนึ่งเราเจอกันเรื่องคำนามไปแล้วนะคะ ส่วน อี พี ที่สองก็คือคำสรรพนาม อี พี ที่สามเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นคำอะไรเอ่ย อี พี ที่สามก็คือคำกริยานั่นเองนะคะเราไปดูกันว่าคำกริยาเป็นยังไงบ้าง คำกริยา คือคำที่แสดงอาการสภาพหรือการกระทำของคำนามหรือคำสรรพนามในประโยคนะคะ ซึ่งคำกริยานี่แบ่งออกเป็นสี่ชนิดนะคะแบ่งออกเป็นสี่ชนิด ได้แก่ หนึ่ง อกรรมกริยา สอง สกรรมกริยา สาม วิกตัตถกริยา และก็ชนิดที่สี่ก็คือกริยานุเคราะห์นะคะ เราไปดูเลย ชนิดที่หนึ่ง อกรรมกริยาเป็นยังไงบ้างอกรรมกริยานะคะ ก็คือ กริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารับนะคะ ซึ่งคำกริยาชนิดนี้จะมีส่วนขยายต่อท้ายหรือไม่ก็ได้ เพราะมีใจความสมบูรณ์แล้วก็ชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะอ่าเช่น นั่ง นอน เดิน ร้องไห้ ยิ้ม หัวเราะเปียกเดิน อย่างนี้นะคะอ่าดูนะคะคำว่าเปียกเดิน อ่าประโยคนี้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ต้องมีส่วนขยาย เขาร้องไห้ ส้มจี๊ด นั่ง ตุน นอน อย่างนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะฝนตกหนักมากเรามาดูประโยคที่ว่าฝนตกส่วนขยายต่อท้ายอกรรมกริยา ก็คือส่วนขยายที่ไม่ใช่กรรมนะคะ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ประโยคที่ว่าฝนตก เพราะว่าประโยคมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีส่วนขยายก็ไม่ได้ทำให้ใจความนั้นเสียไปหรือเปลี่ยนแปลงไป เช่นเพิ่มส่วนขยายคำว่าหนักมากเข้าไปนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูประโยคที่ ไม่มีส่วนขยายแล้วก็มีส่วนขยายนะคะ ดู ประโยคที่ว่าไก่ขัน ถ้าเราเพิ่มส่วนขยายคำว่าไก่ขันเสียงดัง ความหมายก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะเด็กๆวิ่ง เด็กๆวิ่งรอบสนาม ชาติชายหัวเราะ ชาติชายหัวเราะเสียงดัง นี่นะคะ ชนิดที่สองสกรรมกริยาคือ กริยาที่ต้องการกรรมมารับนะคะ สกรรมกริยาก็คือกริยาที่ต้องการกรรมมารับจึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความสมบูรณ์แล้วก็ชัดเจนนะคะเช่น กิน เตะ ขาย ซื้อ จับดมดื่มขับขี่ เขียนฟังวาดเนี่ยค่ะ เช่นประโยคที่ว่า พ่อกินข้าว จะอ่าเนี่ยถ้าเรามีกรรมมารับคำว่าข้าวเป็นกรรมนะคะคำว่าข้าวเป็นกรรมก็ทำให้ประโยคมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ถ้าไม่มีข้าวมาเป็นกรรมรองรับพ่อกินเฉยๆเราก็ไม่รู้ว่า พ่อกินอะไรทำให้ใจความนั้น ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ชัดเจนนะคะ เจี๊ยบดื่มนม ผมขี่ จักรยานเห็นไหมคะจักรยานเป็นกรรมมารองรับถ้าบอกว่าผมขี่ขี่อะไรล่ะ ใจความก็ไม่สมบูรณ์แล้วชัดเจนใช่ไหมคะ น้องและแม่อ่านหนังสือ นี้นะคะ ทีนี้ ตัวอย่างประโยคนะคะเช่นฉันจับ ฉันเป็นประธานจับเป็นสกรรมกริยาทำให้ประโยคสมบูรณ์ไหมคะ อ่าประโยคก็ไม่สมบูรณ์เพราะเนื่อง เนื่องจากไม่รู้ว่าฉันจับอะไร ฉัน ก็เลยต้องการกรรมมาต่อท้ายอ่า ก็เลย มีคำว่าผีเสื้อเข้ามาเป็นกรรม ก็เลยทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ใหม่และได้ใจความว่าฉันจับผีเสื้อฉันจับนก ฉัน จับไม้กวาด ฉันจับปากกาแบบแบบนี้นะคะ ใจความจะได้สมบูรณ์ขึ้น แจ๋ววาด ไม่รู้เรารู้ไหมคะว่าแจ๋ววาดอะไร ถ้าบอกว่าแจ๋ววาดรูป ชัดเจนขึ้นไหมคะว่าชัดเจนขึ้นนิดดม ดมอะไรล่ะ ดมมีตั้งหลายดมใช่ไหมคะถ้าบอกว่านิดดมดอกไม้ เนี่ย เห็นไหมคะใจความก็จะสมบูรณ์ขึ้น กระรอกปีน เราก็ไม่รู้เรื่องอาจจะไม่ชัดเจนถ้าบอกว่ากระรอกปีนต้นไม้ ใจความก็จะสมบูรณ์ขึ้นชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นสกรรมกริยาจึงเป็นกริยา ที่ต้องการกรรมมาต่อท้ายนะคะจึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ชนิดที่สามวิกตัตถกริยานะคะ วิกตัตถกริยาก็คือ กริยา ที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง ซึ่งต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามมาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม ข้างท้ายจึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความสมบูรณ์ชัดเจน นะคะเช่น เป็นเหมือนคล้ายเท่าคือดุจ ราวพวกนี้จะเป็นวิกัตถกริยานะครับซึ่งเป็นคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเองต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามมาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มข้างท้ายของประโยคนะคะเช่นประโยคที่ว่าพี่เป็นตำรวจเห็นไหมคะ ก็จะชัดเจนมากขึ้น ม้าคล้ายลา แมวคือสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะ ช้างคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเห็นไหมคะช้างเป็นประธานของประโยคคือเป็นวิกตัตถกริยา ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เป็นคำนามหรือส่วนเติมเต็มเห็นไหมคะเราจะเอาคำนามมาเป็นส่วนเติมเต็ม ข้างท้าย ของวิกัตถกริยานะคะเธอคล้ายฉันเธอเป็นประธานคล้ายเป็นวิกัตถกริยา ส่วนฉันเป็นคำสรรพนามมา ใช้เป็นส่วนเติมเต็ม ของประโยคนะคะทำให้ประโยคมีความชัดเจน มากยิ่งขึ้น ชนิดที่สี่นะคะก็คือกริยานุเคราะห์ กริยานุเคราะห์ หรือ กริยาช่วยนะคะ คือ คำกริยาที่ช่วยให้กริยาหลัก มีความสมบูรณ์ชัดเจนมากขึ้นเช่นกำลัง พึ่ง เคย จะน่าจะอาจจะคง ย่อมโปรดแล้วถูก นะคะ เช่นประโยคที่ว่าต่อยจะไปโรงเรียน เห็นไหมคะคำว่าจะจะต้องมี กริยาหลักกริยาหลักก็คือคำว่าไป นะคะ เป็นกริยาทีเนี้ยกริยานุเคราะห์กริยาช่วยใช้คำว่าจะไปเพื่อให้ประโยคชัดเจนยิ่งขึ้น ฝนกำลังจะตกเห็นไหมคะใช้คำว่ากำลังจะ มาเป็นกริยาช่วย กริยาหลักคำว่าตกเป็นกริยาหลักของประโยค ฉันเคยทำไร่ นะคะเคยเคยก็เป็นกริยาช่วยนะคะส่วนคำว่าทำเป็นกริยาหลักของประโยค เช่นประโยคที่ว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์เป็นประธานของประโยค กำลังจะ คือกริยานุเคราะห์หรือกริยาช่วยนะคะคำว่าขึ้น เป็นกริยาหลักของประโยค ประโยคก็จะชัดเจนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเข้าใจยิ่งขึ้น นะคะฉันเคยไปประเทศญี่ปุ่นฉันเป็นประธานของประโยคเคยเป็นกริยานุเคราะห์คำว่าไปเป็น กริยาหลักของประโยคเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของคำกริยากันนะคะ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยค เช่นแม่ซื้อขนม คำว่าซื้อ คำว่าซื้อเห็นไหมคะทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยคแม็กกินไข่เจียวคำว่ากิน แมวจับหนู คำว่าจับ ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยคนะคะหน้าที่ที่สองของคำกริยา ก็คือทำหน้าที่ขยายอกรรมกริยา ทำหน้าที่ขยายอกรรมกริยา นะ คุณตาเดินดูต้นไม้เห็นไหมคะเดินเป็น กริยาหลักในประโยค แล้วคำว่า ดู เป็นอกรรมกริยานะคะเห็นไหมขยายอกรรมกริยานะคะ คำว่าต้นไม้ขยายคำว่าเดินนะคะ แม่นั่งปลูกผัก คำว่าปลูกผักขยายคำว่านั่งเห็นไหมคะทำหน้าที่ขยายอกรรมกริยา หน้าที่ที่สามข้อที่สามก็คือทำหน้าที่ขยายคำนาม เขาซื้อบ้านจัดสรรในซอยนี้ คำว่าจัดสรร เป็นคำกริยาขยายคำว่าบ้าน เห็นไหมคะขยายคำนาม และสุดท้ายหน้าที่ที่สี่ทำหน้าที่เหมือนคำนาม ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง ขยายคำนามคำว่าออก กำลังกาย ทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง อ่านหนังสือช่วยให้ฉลาดเห็นไหมคะ ทำหน้าที่เหมือนคำนามเป็น ประธานของประโยค แม่ชอบทำกับข้าวนะคะทีนี้ดูข้อสังเกตนะคะเนื่องจากมีการ ละการไว้ถ้า หากเราเติมคำว่าการลง ข้างหน้า หากเราเติม คำว่าการลงข้างหน้าคำ เป็นการออกกำลังกาย คำนี้จะเป็น นามบอกอาการทันทีนะคะ ไม่ใช่ กริยาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำหน้าที่เป็นประธานหรือเป็นกรรมของประโยคได้เหมือนคำนาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ เราเรียนรู้แล้วนะคะว่าคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของคนสัตว์สิ่งของ นะคะ แล้ว แบ่งออกเป็นสี่ชนิดนะคะ ทีนี้แต่ละชนิดนักเรียนรู้แล้วนะคะว่าแต่ละชนิด มีความหมาย ว่าอะไรแล้วก็ทำหน้าที่แบบไหน แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ให้นักเรียนเขียนชนิดของคำกริยาของประโยคต่อไปนี้คุณครูมีประโยคมาให้อยู่ยี่สิบประโยค คำที่ ขีดเส้นใต้ ข้างล่างนะคะก็คือคำกริยานั่นเองแต่ทีนี้ให้นักเรียนไปจำแนก ออกให้ได้นะคะว่ากริยาที่ครูขีด เส้นใต้ข้างล่างเป็นอกรรมกริยา หรือสกรรมกริยาหรือวิกตัตถกริยาหรือเป็นกริยานุเคราะห์นะคะสี่ชนิดนี้ให้นักเรียนไปจำแนกแล้วก็ตอบลงใน ด้านหลังประโยคให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืม ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ